สวัสดีครับพบกับรายการ Andaman TV.com รายการนี้สำหรับคนภูเก็ตกันอีกครั้ง ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาจังหวัดภูเก็ตมีประเด็นที่น่าสนใจให้ติดตามมากมาย เราจะพยายามนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ติดตาม ในส่วนรายงานพิเศษของเราในสัปดาห์นี้ก็มีความพิเศษเช่นกัน เป็นเรื่องของอาชีพอาชีพหนึ่ง ซึ่งอดีตเคยทำกันอย่างแพร่หลายในจังหวัดภูเก็ต แต่ปัจจุบันอาชีพนี้เหลืออยู่เพียงแห่งเดียวทั้งจังหวัด จะเป็นอาชีพอะไร ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษกันเลยดีกว่าครับ ภาพแมลงปอเกาะกิ่งไม้ล้อสายลมละลิ้ว กลิ่นโคลนตมยามลมโชย และแสงแดดสะท้อนน้ำระยิบระยับกลางทุ่งนาชนบท เป็นภาพที่อาจจะหาชมได้ง่ายในต่างจังหวัดทั่วไป แต่สำหรับเมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตนั้น นับว่าเป็นเรื่องที่หาชมได้ยากเลยทีเดียว เพราะทุ่งนาส่วนใหญ่ในอดีต ถูกแทนที่ด้วยอสังหาริมทรัพย์ และบ้านเรือนหลังโต จนแทบจะไม่เหลือแปลงนาให้ชาวภูเก็ต ได้เรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาได้อีก แต่ก็นับได้ว่ายังเป็นโชคดีที่ชาวตำบลไม้ขาวอำเภอถลาง ยังเล็งเห็นความสำคัญของอาชีพชาวนา และร่วมอนุรักษ์อาชีพการทำนาไว้สอนลูกหลาน โดยไม่หลงกระแสแปลงที่นาเป็นทุนทรัพย์เช่นที่อื่นๆ แถมยังร่วมส่งเสริมให้เยาวชนร่วมอนุรักษ์ และหวงแหนที่นาผืนสุดท้ายแห่งนี้ ไว้ให้ชาวภูเก็ตและนักท่องเที่ยวได้ชื่นชม มาโนชสายทอง ผู้ใหญ่บ้านหมู่4บ้านไม้ขาวกล่าวว่า ที่นาของหมู่4แห่งนี้ นับว่าเป็นที่นาแห่งเดียวของจังหวัดภูเก็ตที่ยังเหลือ ปัจจุบันมีชาวนาที่ยังประกอบอาชีพนี้อยู่ 19 ราย เหลือพื้นที่ทำนาเพียง 76 ไร่ จากอดีตที่เคยมีกว่า 700 ไร่
ที่เรารวมกลุ่มกันได้ตอนนี้ก็19 รายนะครับ19 ราย จำนวนนาที่เราทำปีนี้นะครับเพิ่มจากปีที่แล้วก็ไม่เยอะ ปีที่แล้วก็ประมาณ 60 กว่าไร่เดี๋ยวปีนี้ขึ้นมาเป็น 76 ไร่นะครับ
ในทุกๆวันแม่แห่งชาติของทุกปี จะมีผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ พนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียน และชาวบ้าน มาร่วมแสดงความจงรักภักดี และร่วมกันทำนาปลูกข้าว ก่อนพร้อมใจกันเกี่ยวข้าวอีกครั้งในวันที่ 5 ธันวาคม สำหรับการทำนาในปีนี้มีความพิเศษกว่าที่ผ่านมา คือมีการใช้เทคโนโลยีใหม่ในการปลูกข้าว คือการทำนาโยน ซึ่งเป็นการทำนาที่ไม่ต้องนำกล้าข้าวไปปักดำ แต่จะใช้วิธีเอาเมล็ดพันธุ์ไปเพาะในวัสดุที่เตรียมไว้ เป็นเวลากว่า 15 วัน โดยใช้ดินเหนียวเป็นส่วนผสม ก่อนจะนำไปโยนในแปลงนาที่เตรียมไว้ ซึ่งมีขั้นตอนที่ง่ายและรวดเร็ว แต่ให้ผลผลิตที่ใกล้เคียงกัน ข้อดีของการทำนาโยนนั้นจะช่วยลดการใช้เมล็ดพันธุ์ได้จำนวนมาก ซึ่งเฉลี่ยใช้เมล็ดพันธุ์สำหรับเพาะต้นกล้าเพียง 5 กิโลกรัมต่อ 1 ไร่ ซึ่งต่างจากการหว่านเพื่อทำนาดำที่ต้องใช้เมล็ดพันธุ์สูงถึง 15 กิโลกรัมต่อไร่ นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดแรงงานได้หลายเท่าตัว เฉลี่ยแรงงาน 1 คนสามารถทำนาโยนได้ 5 ไร่ต่อวัน ขณะที่นาดำจะใช้แรงงาน 4 คนต่อพื้นที่ 1 ไร่ต่อวัน ฉัตรลดาใจหลักหนึ่งในตัวแทนภาคประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมการทำนาครั้งนี้กล่าวว่า ถึงแม้ปัจจุบันเธอจะประกอบธุรกิจส่วนตัว และไม่ได้มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับชาวนาเลยแม้แต่น้อย แต่วันนี้ถือว่ามีความสำคัญที่เธอและครอบครัว จะได้เรียนรู้เรื่องการทำนา จึงตัดสินใจหยุดกิจการชั่วคราว เพื่อพาพ่อและลูกสาว น้องวาเทียอายุ 8 ขวบ มาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนาชนบท เพื่อหวังว่าในอนาคตอันใกล้นั้น เธอและครอบครัวจะหนีความวุ่นวายจากเมืองภูเก็ต กลับไปทำนาปลูกข้าวบนผืนนาแปลงน้อย
ก็รู้สึกได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะอะค่ะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้
ตอนนี้เรามีแผนที่จะทำนาด้วย
ใช่ค่ะ จะเอาไปทำปลูกที่บ้านค่ะ ของคุณพ่อ ก็เตรียมพื้นที่ไว้อยู่ แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มลงอะไร ก็ยังศึกษาอยู่ ลอง พี่สาวเขาลองไปปลูกไว้ที่บ้านเป็นกระบะอยู่ ก็เห็นขึ้นต้นงอกแล้วก็เดี๋ยวจะลองดูว่ามัน มีผลกระทบอะไรจากพวก ศัตรูพืชอะไรพวกนี้มั้งหรือเปล่า
ทางด้านน้องวาเทียเองก็รู้สึกสนุกสนานและรู้สึกชื่นชอบการทำนาครั้งแรกในชีวิต เห็นได้จากความมุ่งมั่นและแววตาที่สะท้อนความรู้สึก ถึงแม้อากาศจะร้อน แต่เธอเองก็ตรากตรำโยนกล้าข้าว จนเกือบเป็นคนสุดท้ายที่ขึ้นจากท้องทุ่ง เธอบอกว่ารู้สึกดีอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่ต่างจากน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านไม้ขาว ที่วันนี้คุณครูได้พามาร่วมกิจกรรม ส่วนใหญ่กล่าวว่ารู้สึกสนุกสนาน รู้ถึงคุณค่าของชาวนา และสิ่งที่ได้นั้นเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้จากห้องเรียน มาทำนาไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกหรือว่าไง
ครั้งแรกค่ะ
ชอบไหม
ชอบสนุกมากค่ะ
แล้วพอมาเรียนรู้แล้วเป็นไง
ตื่นเต้นสนุกมีความสุขครับ
อยากทำอีกนะ
อยากทำอีก
คราวหน้าถ้ามีกิจกรรมอย่างนี้เราจะมาอีกไหม
มาอีกครับผม
มาอีกครับ คราวหน้าจะมาอีกไหมถ้ามีกิจกรรมอย่างนี้
มาค่ะ
อ๋อ ขณะที่ภาพรวมการส่งเสริมของจังหวัดนั้น ล่าสุดได้จัดสรรงบประมาณเพื่อก่อสร้างโรงสีชุมชนขนาดเล็ก เพื่อให้รองรับข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวได้นำมาเข้าสู่กระบวนการสีเป็นข้าวสาร ก่อนกระจายออกสู่ชุมชน ให้คนในชุมชนได้บริโภคข้าวที่มีคุณภาพ ส่วนในระยะยาวทางจังหวัดได้มีนโยบายที่จะผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร มีแผนเชิญชวนให้ชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยว และร่วมเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนา โดยที่นี่เองได้มีข้อได้เปรียบเนื่องจากมีที่ตั้งอยู่ใกล้สนามบินนานาชาติภูเก็ต
เราจะรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมการเกษตร คือเป็นแปลงนาที่บูรณาการหลาย ๆ ฝ่าย ตั้งแต่เกษตรกรหรือทางเกษตรจังหวัด ตั้งแต่การสร้างชุมชนเข้มแข็งที่นี่มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน มีกลุ่มแม่บ้านในอาคารที่เป็นที่ทำกิจกรรมนี้ 3 ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้ใกล้สนามบินเราอยากให้ชาวต่างชาติได้ดู การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เชิงเกษตรก็ให้มาดูที่นี่ ประการที่ 4 ก็เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม ดูแลป่าดูแลชุมชน สุดท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับ เราจะบูรณาการอย่างน้อย 5 กิจกรรมนี้นะครับ ให้เป็นหนึ่งเดียว 5 in 1
อย่างไรก็ตามถึงแม้คนในชุมชนไม้ขาวจะเริ่มให้ความร่วมมือกลับมาอนุรักษ์การทำอาชีพทำนามากขึ้น แต่ในมุมกว้างของภูเก็ตนั้น ยังคงไม่เป็นที่สนใจมากนัก จึงต้องเป็นการบ้านให้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า จะทำอย่างไรให้สองสิ่ง ทั้งวิถีชีวิตชุมชนแบบเก่า กับการเจริญเติบโตของสังคมนั้น เดินไปในทิศทางเดียวกัน เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ดูแล้วรู้สึกเห็นใจชาวนาภูเก็ตกันบ้างหรือเปล่า หากมีเวลาลองไปแวะเยี่ยมเยียนชาวตำบลไม้ขาวกันดูนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องไปในช่วงที่มีการดำนาหรือช่วงที่เกี่ยวข้าว คือวันที่ 12 สิงหาคม และวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ช่วงนี้ไปติดตามข่าวสารอื่นๆที่เกิดขึ้นตลอดสัปดาห์ กรรมการปปช.รับมอบสำนวนคดีของบริษัททีดอฟฟิลจำกัดและข้อมูลสำคัญ เพื่อใช้ประกอบการพิจารณากรณีการออกเอกสารสิทธิ์ในเขตที่ดินอุทยานแห่งชาติสิรินาถเผยเร่งสอบสวนเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้อง 16 รายให้แล้วเสร็จ แนะผู้เกี่ยวข้องคดีที่ประสงค์จะเข้าเป็นพยาน จะมีการคุ้มครองทั้งพยานและผู้ใกล้ชิด รวมถึงทรัพย์สินตามกฎหมายใหม่ เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับสรรพากรเข้าตรวจสอบข้อมูลใน CPU คอมพิวเตอร์และตู้เซฟขนาดใหญ่ 2 ตู้ของบริษัทพิโซนาของนายปรีชาวุฒิกี่สิ้น ผู้ต้องหาคดีอ้างยี่ พบภายในเป็นเอกสารเก่าก่อนเกิดเหตุการณ์สึนามิ เจ้าหน้าที่ยึดไว้ตรวจสอบ ขณะที่ครอบครัวกี่สิ้นตั้งโต๊ะแถลง คาดโยงเกี่ยวข้องการเมือง พร้อมชี้แจงเอกสารหลักฐานทั้งหมด หนุ่มขับเรือยอชต์คลุ้มคลั่งยืนถือขวานและทุบรถเก๋งตัวเองภายในหมู่บ้านกลางเมืองภูเก็ต เจ้าหน้าที่เข้าเจรจานาน 3 ชั่วโมงไม่เป็นผล ส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าปิดล้อม ยิงด้วยปืนช็อตไฟฟ้าก่อนบุกชาร์จตัว คาดเกิดอาการเครียดจัด โลกออนไลน์แชร์สนั่นกรณีล้อมรั้วสังกะสีปิดหาดไตรตรังภูเก็ต พบเป็นที่เอกชนกำลังก่อสร้างโรงแรมหรูในพื้นที่นับร้อยไร่ เจ้าท่าภูเก็ตระบุทำได้ตามเอกสารสิทธิ์หากไม่รุกล้ำแนวชายหาด ขณะที่นายกเทศมนตรีเมืองป่าตองเผยตรวจสอบเบื้องต้นมีการขออนุญาตล้อมรั้วถูกต้อง ศูนย์ดำรงธรรมภูเก็ตลงพื้นที่ตรวจสอบการก่อสร้างกำแพงในพื้นที่สาธารณะตำบลเชิงทะเล หลังมีการร้องเรียน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ยืนยันที่ติดทะเลไม่มีเอกสารสิทธิ์อบต.สั่งทุบภายใน 7 วัน หมดเวลาของรายการอันดามันทีวี รายการนี้สำหรับคนภูเก็ตประจำสัปดาห์แล้วนะครับ ทางทีมงานต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาในการติดตามรับชม สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอนั้น ต้องรอติดตามสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ